ตัวละคร 1. ลินหญิงสาวจากเชียงใหม่ผู้มีความฝันอยากเป็นนางแบบระดับโลก ลินซ่อนอดีตอันเจ็บปวดเกี่ยวกับครอบครัวไว้และใช้รันเวย์เป็นหนทางเยียวยาใจ 2. เจหนุ่มลูกครึ่งไทย อเมริกันมีบุคลิกมั่นใจแต่ซ่อนความไม่มั่นคงไว้ภายในเจพยายามสร้างตัวตนให้คนยอมรับในฐานะนา 3. เมย์สาวเปรี้ยวจากกรุงเทพมีชื่อเสียงในโซเชียลแต่ถูกมองว่าไม่มีความสามารถเมย์ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเธอไม่ใช่แค่หน้าตา 4. พีทนายแบบรุ่นใหญ่ที่เคยดังมากในอดีตตอนนี้ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของวงการและพยายามรักษาความฝันไว้ 5. แอลนางแบบอิสระผู้เงียบขรึมมีความลับบางอย่างเกี่ยวกับอดีตที่อาจทำลายชื่อเสียงของเธอและคนรอบตัว จุดเริ่มต้นของเส้นทาง ทั้ง 5 คนได้พบกันในการแข่งขัน Model Rising Thailand รายการค้นหานายแบบนางแบบหน้าใหม่ระดับประเทศ พวกเขาต้องฝ่าด่านท้าทายทั้งการถ่ายภาพแฟชั่นที่สุดขั้วการเดินแบบกลางฝนและบททดสอบทางจิตใจความขัดแย้งเริ่มก่อตัวเมื่อความฝันเริ่มชนกันและความจริงบางอย่างเริ่มเปิดเผย ความจริงเบื้องหลัง เมื่อการแข่งขันดำเนินไปความลับของแต่ละคนเริ่มเปิดเผยลินค้นพบว่าแม่ที่จากไปเมื่อ 10 ปีก่อนคืออดีตนางแบบดังที่พีทเคยมีความสัมพันธ์ด้วยเมย์ต้องตัดสินใจว่าจะยอมปล่อยวางภาพลักษณ์ในโลกโซเชียลเพื่อค้นหาความจริงในตัวเองแอลเผชิญกับความจริงที่เธอเคยใช้ชื่อปลอมเพราะหนีข่าวฉาวในอดีตและเจเริ่มตั้งคำถามว่าการเป็นนายแบบในฝันของคนอื่นคือสิ่งที่เขาต้องการจริงหรือไม่ บทสรุปตัวตนที่แท้จริง เมื่อถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อชื่อเสียงอีกต่อไปแต่เพื่อยืนหยัดในตัวตนของตนเองลินเลือกถอดรองเท้าบนรันเวย์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นอิสระจากอดีตเมย์แสดงความเปราะบางออกมาเป็นครั้งแรกต่อหน้ากล้องอาสารภาพทุกอย่างกลางรายการพีทเลือกเป็นพี่เลี้ยงให้ผู้เข้าแข่งขันรุ่นใหม่และเจเลือกเดินออกจากการแข่งขันด้วยรอยยิ้ม สุดท้ายวงการแฟชั่นไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามแต่คือเวทีที่ทุกคนได้เป็นตัวเอง หากคุณต้องการให้ฉันขยายเป็นตอนต่อๆไปหรือเขียนบทพูดสำหรับตัวละครแต่ละคนเพิ่มเติมบอกฉันได้เลยครับ